และก็ฮิต เฮ้ย แนวนอนวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอาละครับ วันนี้ก็ได้ฮิตไม้ออกไปแล้วครับ รันต่ำสุด ก็เดี๋ยวของพี่เพียวแอบหนักอยู่นะเนี่ยพี่เพียว แอบหนักนะ แอบมีน้ำหนักนะของพี่เพียว อย่าบอกนะเมดัลเลียนอีก ไม่เอานะ ไม่อยากให้มีเมดัลเลียนอ่ะ อยากให้เป็นสเก็ตได้ไหม พี่เพียวครับ โอ้โห หนาว่ะ พี่เพียวเป็นเมดัลเลียนเนาะ หนาว่ะ พี่เพียว ได้ก่อนนะ หัวคน โอ้ เป็นคีราครับ คีรานะครับ เอมิเลียคลาร์กนะ คีรา แล้วก็ใบที่สองครับ วิบวับอยู่นะ มีความวิบวับอยู่นะ อาจจะรันหรือเปล่า Snow Trooper ครับ รัน299นะ 283/299 ครับ รันนะ รัน Snow Trooper ใบต่อมาครับ โอ้โห ตัวหนังสือสีเงินแสดงว่าไม่รันนะ Parallel Blue คูอิลครับผม คูอิลใน Mandalorian นะ คูอิล Parallel Blue ครับ แล้วก็ Insert รองสุดท้าย เป็น Insert Toy นะ Insert Toy โอ้ เป็น Obi-Wan นะครับ เป็น Obi-Wan นะ แต่ว่าไม่ได้รันนะพี่เพียว ต้องขออภัย ไม่ได้รันนะครับ เป็น Insert Toy และฮิต หนาปึก คิดว่าน่าจะ medallion หัวขาว หัวขาว โอ้ เป็น Stormtrooper เหรอ โอ้โห เป็น Stormtrooper ครับ พี่เพียว พี่เพียวไม่ได้ run ด้วย character medallion card Stormtrooper นะครับ ปึ๊บ dummy แปะไว้ก่อน ใบแรกครับ ส่งสลิปให้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเช็คนะครับ อ้าวกลับหัวกลับหางเหรอเนี่ย กลับหัวกลับหางเหรอเนี่ย ใบแรกครับ มันผมได้ลุ้นตัวเองไปด้วยนะ อันนี้คือซองที่พี่เพียวปาดไป <laughs> ใบแรกครับ Star Wars แบบเป็นสีเงินนะ ไม่ได้ run Maz Kanata นะครับ ผมโอนตอนเช้านะได้เลยครับผม ได้เลยครับ Maz Kanata มันได้ลุ้นตัวเองไปด้วยตอนนี้ ใบที่สอง เฮ้ย Darth Maul Darth Maul แต่มันไม่ใช่ฮิตนี่สิทำไม Darth Maul มาออก base ซะแล้วล่ะ ไปออกฮิตหน่อยเถอะ อย่ามาออก base แล้วก็ parallel run run นะ รอบนี้ เอ้ย Obi-Wan Kenobi run 99 นะครับผม เป็น base run เอ้ parallel run นะ ยังไม่ใช่ hit ยังไม่ใช่ insert นะครับ Obi-Wan run 99 นะ run ออกหนึ่งนะพี่เพียว ทรงมาดีอยู่นะ ทรงมาดีอยู่ไหม ลองสุดท้าย อุ้ย กลับหัวกลับหาง Darth Vader นะครับ Insert นะครับ Your Destiny Lie with me Skywalker เป็น Insert นะครับ และ hit hit ยังไงด้านไหนอะเฮ้ย เฮ้ย หัวอย่างนี้จะบอกนะแอนิเมชันเนาะ น่าจะลายเซ็นครับ แครแกลนครับผมเลสราซี่นะฮะ run 50โอ้ run 50นะครับผมแต่ เป็นแอนิเมชันจากเรื่องจากภาคไหนผมไม่รู้นะแต่ run 50เลยนะครับ พี่เพียว น่าจะเท่าทุนนะคิดว่า run 50ก็จริงแต่ไม่ใช่ตัวดังนะ ไม่อยู่ลุ้นด้วยกันเหรอคะเศร้าใจ พี่เพียวแต่ได้ run 50เลยนะพี่เพียว ได้ลายเซ็น run 50เลยนะ ไปดูราคา eBay อาจจะมีราคาก็ได้นะพี่เพียว ไปดูราคา eBay อาจจะมีราคาก็ได้ มาครับพี่แพร ใบแรก โอ้เจนน่าแน่เลยนั่นไง จันหน้าอังคารหน้าพุธหน้านะฮะ แล้วก็ โอ้หุ่นยนต์ไอ้นั่นนะในเมดาเลียนนะ IG-11 ครับ ใบหลังสุดก่อน จะเป็น parallel run หรือไม่ก็ blue สีทองนะแสดงว่า run หัวมาอย่างนี้นะแอนิเมชันบอกว่า แอนิเมชันนะครับ เซบีนเรนนะครับ run 50นะพี่แพร run ออก1นะ อย่า search ครับ พี่อาร์มเตือนว่าอย่า search ครับ แสดงพี่อาร์ม search แล้วเหรอ insert นะฮะ Insert ดีครับแพทเม่กับอนาคิน episode 2นะ อ๋อเซบีนเรย์เป็นตัวหลักใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม run 50เลยนะพี่อาร์ม run 50เลยนะ18/50และฮิต ไม่หนาไม่หนานะน่าจะลายเซ็น โอ้โหรู้เลย Commander Daisy นะครับ ออกบ่อยเหลือเกินไอตัวนี้เนี่ย ไม่ run ด้วย ผมเปิดอีกกล่องต่อเลยแล้วกันนะ มันมาอีกแล้วพี่แพรบอก พี่แพรบอกมันมาอีกแล้ว นั่นน่ะสิพี่แพร ถ้าซีรีส์อโซก้าปรากฏตัวพร้อมเออร์ซ่านี่มีกรีด เออร์ซ่านี่ตัวไหนนะ เออร์ซ่านี่คือตัวไหนเอ่ย มาครับอีกกล่องหนึ่ง เฮ้ยไม่หนานะเนี่ย ไม่หนานะเนี่ยไม่ใช่สแตมหรอก ถ้าสแตมมันจะมีความหนานิดนึงอ่ะสแตมมันจะมีความหนานิดนึง รอลุ้นนะว่าจะเป็นอะไร โอ้โห Admiral Ackbar ครับแบบ base ทางนี้ฮะ Rosa Bridger ครับตัวบัค Star Wars Wedge Antilles ขอบเลอะเปล่าไหนขอดู ขอบไม่เลอะไอพี่หมู ขอบไม่เลอะนะ โอ้เป็น Parallel Blue ครับไม่รันตัวหนังสือสีเงิน Supreme Leader Snoke ครับ ใบรองสุดท้ายเป็น Insert นะ Insert โอ้โห Snowtrooper มาหลอกหลอนอีกแล้วเหรอ และก็ฮิต เฮ้ยแนวนอนวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้โห มันคือสแตม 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 ดัมแฟมิลี่ โทษนะครับไอ้ฟลัด พี่อาร์มบอกไอ้ฟลัดอดัมแฟมิลี่นะฮะ ยังไงดี กล่องนี้ใครยกบล็อกนี่น้ำตาตกไหน นั่นนะสิพี่อาร์ม กล่องสุดท้ายงด <laughs> กล่องสุดท้ายงดเหรอ